ເຮົາກຳລັງຊິໄປຫາປາເນາະ. ກໍຫັກເອົາ ບັດໄປຮອດຈັ່ງຊີ້ນັ້ນເນາະ ລົດເຕັມຫຼາຍ. ໄງ ໃກ້ແລ້ວ ເຫັນຮູເຫັນຮີຢູ່ລຸ່ມ.
ປາຢູ່
ຈັກໜ້ອຍບົກ. ມັນຍາກແຕ່ວ່າມັນເດິກນີ້ແຫຼະ.
ລົງມາຢູ່ລຸ່ມກ່ອນນະ.
ຄ່ອຍຢື້ຕັກຂຶ້ນເທື່ອລະໜ້ອຍ ຊ້າໆກໍໄດ້ນະ.
ເລິກລົງນີ້ເນາະ.
ບໍ່ຢາກເຖິງເລີຍ.
ບໍ່ຢາກເຖິງເລີຍ ຄຳເລິກ.
ກໍຫັ້ນໄດ້ລົງ ຄ່ອຍລົງໄປ ເອົາຂຶ້ນ ເອົາຂຶ້ນ.
ເອີ ຮັບ
ບັວຮັບເອົາ. ມັນ
ເຊິ່ງທາງໃດ?
ມາ ນີ້ນະ ເອີ ທາງສີ່ ໂອເຄ.
ນ້ຳໄຫຼແຮງເດີ.
ນ້ຳອອກແຮງເນາະ. ຕອກໄມ້ເຂົາໂຕ່ງເອົາໝ່ອງບັນໄດຫັ້ນໄດ້ເລື່ອງ ເອົາຂວດມາໂຕ່ງເອົາໂລດ.
ໄດ້ຫຼາຍໝໍ້ນະ ຕອກ
ນ້ຳອອກຫຼາຍ ຂຽດ ຂຽດ.
ໂອ້ ເຮສະລີ
ມີແຕ່ຂີ້ຕົມເນາະ. ຫັ້ນແຫຼະ ປາມັນຊິໝຸນຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ຍັງພຽງຫົວເຂົ່າລູກນີ້ເອີຍ ເລື່ອງຫັ້ນນະ ປາດຸກໝຸນລົງຂີ້ຕົມເບິດ.
ຂຶ້ນເນາະ ນ້ຳຖັງ.
ດຽວ ຫາບໍ່ໄດ້ເດ້.
ໃສ່ຖົງ.
ออกไป
นี่นี่ตัวนึงโอ้ไฟช็อตเลยไฟช็อตว่ะนี่ไฟช็อตนี่
ลาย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 
ยังมันมีแต่ลังบาทไฟช็อตเนาะ
ช็อต
นี่ไปไปไป
ไปตัวนี้
เราต้องมีช็อตเลย
เขาเริ่ม
ไฟช็อตด้วย โอ้ หัน
เดี๋ยวที่เก็บ นี่ครับ
เฮ็ดมันขึ้นบ่
คือก้อนกระดาษตัวหนึ่งต้องตัว
สามตัว
นะผมมีดอกลูกมีทองไหม
น่ะผมมีไหนนั่น
เฮ้า สาม
มีทองทางมีไก่ทางรถไล่ถึง
ไปลมดวงแล้วกันเนาะ สามโตสี่โต
ยาตัว
ไปไปไป เอาลูกนั่นเนี่ยช้างถูก
มีตัวหน่อยเนาะหลาย ลูกมัน
ใจมันก็เอาเลย
ลาคนตกลา
โอ้ มีแต่ปลาบาดนี่
น่ะที่บอกเขาแค่เจ้าของโจเจ้าว่ะ ว่าวันนี้วะ
เครื่องทั้งเหรอเจ้าเจ้าว่านะเครื่องทั้ง
นั่นนั่น
ตัวนี้หน่อยยังไปเก่งแต่มือเดือดเดือด หนึ่งโต
นกมันมีเนาะ
ปลาดุกมันบ่เข้าดอกซำนึง สาดใส่เสื้อเจ้าของบ่
เอียนก็ดูว่ากี่ตัว
เอ้ยปลาข้างข้าง เป็นตัวไม่ได้เลย เป็นตัวเดียวเขา
เป็นไง
นกเอาไปกวาดใช่ไหมนะกวาด
เมื่อกี้เอาขึ้นก็พอมาจะเห็นหงจุ่มเลยเหรอ
ลงใหม่ที่
ไม่ใช่จัง เบิดเลย เบิดเลยบ่
ตักน้ำเขาเนาะ
เดี๋ยวขี้ต้มที่ขึ้นบ้านน้ำนี่มันลายลาย มันเห็นปลา
อ่ะพ่นอ่ะพี่จอมไปพ่น ง่ายไป นี่เหรอ
มันอยู่ในห้องตีน
เออแค่นี้แหละ
ไปหอดทางรถ
เอา
น้ำมา
เอาขึ้นไล่หน้าขึ้นจะมาพวก
อืม
นู่นตัวหนึ่ง
ปลาดุกว่าจัก ไปปลาดุกนี่ก็หัว
โอ้ขึ้นอีกแล้วเอาเลยเลย
เช็ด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 
พ่อบ่ได้ ฮะ พ่อเอาขี้ตมขึ้น บ่
ยังก็
ตายเนาะขี้ตมเนาะ เอาน้ำขึ้นเบิดบ่เห็นแล้วก็เศร้าเนาะ
แม่นแล้วเอาได้ซ้ำได้ มุ่งหน้ามาทางหุ่นรถจวดจวด
น้ำมันแห้งหลายเนาะ ให้มันมันมันคอยกว่านี้จะมาใส่อีกเนาะ
แม่นดิ เอา
ใช้อีกก็เห็นอีกนะจังมาแต่ใช้ปาก
โอ้ขนาดตัวนั้นบ่เบิดบ่ทันเบิดป่า
อยู่ใช้มองกลางแง่งบ่
มันพบมาแต่หันเขาถอด เขาจะมาหลักถอดมันก็พบ คนนั้นคือว่าผู้คน
ไป
เบิดเอาบ่ลงที่สิบ่ได้เนาะ
มันบ่เมิดละมันโตมันโตหมด
น้ำยังแห้งแท้ บ่พอ
แห้งยังวะ
เอาขึ้นทางหนึ่งกับไหลเป็นทางออกมา
อืม
เบิ่งมันออกคู่ด่านเนาะ
ซะซะซะ ซะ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  ไปงมตัวอะไรกันตัวปะ
มาโคตร โคตรไปทางใหญ่แล้วก็ทำไอ้ปูนใส่เนาะมันก็น้ำอยู่
เอาพูดใจก่อน
ปูนในนี่ดิ ก่อแบบไปค้านไอ้ค้านปูนนี่ก่อนนู่น
เอาปอก
ปอก
ไปงมแม่แหละ
ตานี่ก็เลยหาข้าว
พอได้กินอยู่พี่น้อง
ถ้านะบ่เห็นบ่หันบ่บ่เขาดอกเสียพอ